ฮัลโหลจ้า อ่า ตอนนี้จักโมงแล้วล่ะ
ตอน
เที่ยงประมาณจักบ่ายสามโมงสี่โมงเย็นนะคะ อืม เออ อ๋อ จ้ะอ่ารบกวนบอกป้าว่ารอบนี้มันจะลองอันที่ปีบเจ็ดร้อยดูจ้ะ เฉพาะอ่าเฉพาะป้าก็ดีนะแต่ว่าป้าน่ะเก่าเหมือนเดิมป้าต่อย จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ ให้ป้าโทรหาก็ได้ค่ะจ้ะ ค่ะ
เห็นมันก็ได้เราฟังก็ดีนั่นแหละ
สวัสดีค่ะพี่หมวย
สวัสดีค่ะ
น้องเอ น้องปาโม ซีทร
มาเด้อมาเด้อ
ู
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมูน
หาแต่แนวกิน
โอ้โหข้าวเหนียวมูน
หาแต่แนวกิน
กับมะม่วง ไอ้มะม่วงน้ำดอกไม้
ม่วงน้ำดอกไม้หวานหวานหอมแม่ หวานแม่จิ้มอืม
แย่งแย่งกับเขายายวนเด่นอะ
ยังหาแต่แนวกินเด็ ไม่อ้วนจะอยู่ไว้หรือ
ดอกก็ซื้อมาให้แม่กินด้วยนั่นแหละของไอ้เลย
ยายวนนี่เป็นอาหารโปรดของยายวนเลยมะม่วงกินกับข้าว
กินแต่ข้าว
อืมหวานแม่ หวานหวาน
อืม
หวาน
อืมหวาน
หวานไปกรุงเทพแล้ว
หวานชื่นใจ
หวานไปกรุงเทพแล้ว หวานไปกรุงเทพแล้วไอ้แกเนี่ยขนุนก็มี แค่จะกินอะไรแป้งแป้งปิ้งก็มี
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ละช่องบ้านก็มี
อือหือ เขาเรียกลอดช่องไม่ใช่ลอดช่อง
ลอดช่อง ข้าวปาด ของกินวางเตอะน่ะ
ของกินวางเตอะจะกินอะไรดอก ไอ้นี่อีกขยะเนี่ย ขยะนี่นะโอ
ถังข้ยะ
ของกินมากมายเหลือเกิน
แม่ใส่นี่ดามยังหอม
เนี่ย
นี่เดี๋ยว
ไปก็จะ
ข้าวเหนียวขนุน
น่าทานมากค่ะ มะม่วงน่ากินมากเลยค่ะ
หวานหวาน
หวานหวานมองแก่
ยังหวานเลย
แชร์แล้วจ้าน้องเอ
มาเด้อมาเด้อ
พี่อ้ำหมาน้อยมาแล้วค่ะรายงานตัวแล้วก็แชร์แล้วค่ะ
อืม
น่ารักเนาะ
ดีทุกคนเด้อจ้า
น่ารักทุกคนเลย
แม่มีดมาแม่มีดปาดหมากแม่มา
อื้อหื
มาเถอะ อืม
อน่ากินเนาะ
อ่ากินกิน
ยั่วยั่ว
<laughs> อย่าลืม
ใส่ขนุนดาเนี่ย
ขนุนดามันหอมกลิ่นขนุนเนาะ
อือหือ <laughs> รวมมิตรแล้วก็ใส่รสช่องดาค่ะเนี่ย <laughs>
แต่จ้องก็มี
ทางนี้ฮ้อนคักจ้าพี่หมวยน้องปราโมท
ทั้งนี้ก็ร้อนแท้
ทางไหนเนาะนี่เนาะปราโมทนี่
ร้อนคือกัน
สีสวยมากเลยพี่หมวย
ๆหวานจ้ะหวานมากเลย ไปหาแช่น้ำตกเธอเอง
อืม
ไปตาดโตนแม่ใกล้ๆดีเนาะ
ไม่ไกล
จีอย่างนี้มีหมูในตู้เย็นแต่ทำให้แป๊บเดียวน้ำตก
มันคนละน้ำตก
อืม
<laughs>
น้ำหลายทุกกี่แม่ตาดโตนน่ะ
น้ำตัวตาตวน
โอ้ตาตัวนี้นะ
อืม ทิ้งไป
ตาโตนก็ไปที่ต้องใช้งบไอเนาะ
ไม่ต้องเลย
ต้องใช้หมดเลย
ไปก็เอาละโกใส่กระตาไปตำส่งอยู่นะไป
ไปบึบบับ
ไป
อืม
ไปวันนี้เคยทันนี้
ตอนหลัง
ทันไหมวันนี้
โอ้มันค่ำแล้ว
วันเสาร์ไป พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเสาร์เด็กหน่วยยุทธเรียน
มันเช้าพอดี
เนาะ
เอ็งอะโหละโกไป
เอาเครื่องไปตำโตหนึ่งข้าวเหนียวไป
หนึ่งข้าวเหนียวไป เอาบองเตนไปตามก็น้ำตกว้าย
ไม่ต้องใช้งบเลย
ไม่ต้องใช้งบเลย
อืมได้ดอก
อีกหนึ่งข้าวเหนียวหมูทอดไปแม่
แค่ไปเที่ยวดิ
เนาะไปนอนแช่น้ำเย็นๆไปพรุ่งนี้
น้ำตกไม่มีงบหรอก อืม หาเรื่องเที่ยวเนาะ
พรุ่งนี้
ซุ่มบุบบับ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ไม่อยู่ไงวันอาทิตย์พาเจมไปรายงานตัว พรุ่งนี้น้ำตกตาดโตนไปเรา
โพดโพ
โผล่โผล่ นอนแช่เย็นฉ่ำกลับบ้านสักห้าโมงเย็นค่อยกลับแม่เนาะ
อืม
มันนอนแช่ได้หรอนี่
ได้
ได้ได้ได้
ลมไม่เย็นจี๊บลมเคยไปแล้วจองประจำเลยลมนั่นจำได้
อือฮึ
พี่กาย
แต่ว่าไม่ได้ไปหลายปีแล้วแม่
พี่กายบอกมึงไปไม่ใช่นี่
ฮึ วิกายไม่ได้ไปไปปีก่อน
นี่ก่อน
ไป
เขาบอกแถวชุมพวงลำทะเมนชัยร้อนทัก
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ร้อนครับ
นี่ก็ร่อนด้วยกันเนี่ย
วันนี้หนูสอบธรรมศึกษายากมาก
ใคร
อืม
น้องเอ
อืม
อืม
วิสุตา
แม่จำแม่นแท้วะ
อืม น้องเอ วิสุตา
ฮัลโหลจ้า
อืม
<laughs> ยายลวง
ป้า
เอาไว้ไม่มีละรอดปะ
ไหนดูเขี้ยวดูเขี้ยวเงาะเงาะเงาะ
ว่าจะไปจักบ่ายสามโมงเนี่ยจ้ะ อ่าออกจากบ้านจ้ะ
น่ารักแท้ยายยวนท่าเขี้ยว
จ้ะ จ้ะประมาณนั่นแหละ อืม
แม่ยวนจำเก่งพี่อ้ำมาน้อยบอก
อืม
สมองดีที่สุดล่ะยายยวนเนี่ย
เคยจัก
มาจะเอามาลองดูจัก
หลงหลงลืมลืมคือกันนั่นเนี่ย
ทั้งหมดเลยนะป้าสิบสี่ปีบะ อยากจะได้รู้ว่ามันจะได้กี่กระปุกไง
หิวมะม่วงหมาน้อยบอก
มาเยอะมาเยอะ
พี่แต่น่ารักอ่ะ สุดยอดเลยยายยวนน้องเอบอก
อืมอืมอืมจ้ะ
อืม
จำได้นั่นดิ น้องเอก็น่ารักเนาะ
อืม งั้นก็เอาอันนั่น เอาอันที่ อ่ะได้สี่ปีบก็เอาสี่ปีบก่อนแล้วที่เหลือก็เอาอันนั้นสี่ปีบค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูจะได้มากรองดู จ้ะ
อยู่ทางตอนนี้อยู่พระทองคำนะคะ
จ้ะ
ร้อนมาก
จ้ะจ้ะไปเอากับกับบ้านใช่ไหมป้า
จักองศายายมา
จักแม่งเลยแหละ
ค่ะจ้ะจ้ะจ้ะ
สี่สิบกว่าแท้
อืม
ใช่ใช่
ๆยายยวนกินเยอะๆเด้อร่างกายจะได้แข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆดาปาโมดบอก
<laughs> ค่ะ อ่าอ่า ค่ะค่ะ เอาเอาเอาผงชูรสดาป้า
อยากกินเยอะ
เอาผงชูรสดาค่ะ
ปาโมดซี
ๆอยากกิน
มีตัวแถม
ทู
เยอะๆเลยแต่ว่าได้จะคำเดียวเลยที่อิ่มแล้ว
ไหมคะ อืม
<laughs> ท้องลำไส้ตันเนี่ยไง
ไม่รู้
งั้นก็เอาสักลังนึงก่อนก็ได้ค่ะ
ลำไส้ตัน
อืม จ้ะเอาเอางั้นเอาลังนึงก่อนค่ะจ้ะ
โอ้ยน่ากินแท้ๆ
ค่ะ
อืมกินเถอะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะป้า
น่ากินแต่แฉะน่ากินแต่เอาชิมดู
จ้ะ
ชิมมะม่วงสักหน่อยนะ
อืม
หวานไหม
หวาน
มะม่วงขึ้นหนาหวานแท้
หวาน
หวาน ก็ดูสีมันแล้วเนาะเองซื้อเมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
หวานขึ้น
หวานนะแม่
อืม
ยายยวนเลือกเก่งว่ะ
เอาแม่ซื้อกินประจำทำหน่วยเหลืองเอาไว้เนาะ
เอานี่แม่เลือกหน่วยแดง
อืมถ้าสีเหลืองมันจะอ่อน
นอนรอฟังเพลงใหม่ เพลงใหม่ตั๊กแตนปล่อยห้าไอหกโมงเย็นวันนี้นะคะหกโมงเย็นนะ แล้วตั๊กแตนร้องสตริงครั้งแรกในชีวิตนะคะ
อืมแต่จริงวะล่ะ อยากฟังแต่จริงว่ะ
<laughs>
ๆเต้นไหมจะติ้งแบบไหนเต้นหรือท่า
ไม่ ไม่ใช่มันเป็นแบบปลุกใจอะ ปลุกใจปลุกชีวิต
จริงว่าไวล่ะ
อือหือ พี่หมวยเบาหวานขึ้นเด้อระวังเด้อ
เบาๆอยู่
เบาไว้
นี่ขนาดเบาแล้วนี่
ขนาดเบานะเนี่ย
ยังยังอยู่
อืมคนดูพี่หมวยหลากมากแต่ว่าจี้รวยเลย YouTube นั่นเนี่ย
มาเด้ออร่อยอร่อยอะ
ร้อยลอย
ร้อยลอย
กินคนเดียวไม่อร่อยหรอก
ร้อยลอยร้อยลอย
ว่าจะไม่กินมันมากิน
นี่ถ้าหวานอยู่หวานหาตำส้มมาดู
มันมากินโลนาเนาะ
<laughs> เคยอดได้เนาะ
หวานจะหาตำ
เดี๋ยวมันก็มา
มาไหมวะนี่
เดี๋ยวก็มาน่าจะมา น่าจะมาอะไรพรุ่งนี้หรือเปล่า พรุ่งนี้มาลื้นน่ะ
อืม
ร้องให้หมดทุกแนวนะคะอยากฟังสากลด้วย
อืม
ไม่ยะฮีไม่ยะฮู
อืม
ไม่ยะอาอา
ลองฝรั่งดังบ่
เออ ยายยวน กลัวยายยวนรับไม่ได้ โอ้โห คือจิแซ่บดูพี่หมวยกิน
แซ่บไหมล่ะ นี่ว่าข้าวเหนียวแข็งนะแม่ อืมเหนียวมันแข็ง
ข้าวเหนียวซื้อมาเมื่อคืนเนาะแช่ตู้เย็นเนาะ
อืม
นั่งก็กลัวมันเสียเนาะ
มีอะไรเขาจับแจกจากตู้เย็นเมิด
แก่มากแก่ตู้
<laughs> แค่ว่าขนมจีน
ซ้ำพอตู้มันเต็ม
ข้าวเหนียวมูนมะม่วงข้าวเหนียวมูนทุเรียนเนี่ยโอ้ย โปรดเลยของโปรด
พี่แตนไม่กลับกทมหรอ ไม่คิดน้องไม่คิดถึงน้องหมากับพี่นุ่นหรอ คิดถึงค่ะเมื่อคืนก็วิดีโอคอลหากันค่ะ
ขอ
เออ
คอก็หมาเนี่ยนะ
อืม คอก็หมาด้วย คอก็คนด้วย พี่หวานหวานไปไหนล่ะคะ ไปธุระที่กทมค่ะ อือหือยายยวนกินสามคำก็อิ่มแล้ว
<laughs> กินของน่ะโอ้โห ไม่ใช่หรอกอิงกินเบาหวานนะอิงก็ต้องเพลาๆหน่อย แต่มันอิ่มได้แหละถ้าไม่อิ่มมันก็ละไม่ได้เนาะ
อืม
ถ้าไม่อิ่มมันละ
วันนี้พี่หมวยเขาไปประชุมอสมมานะคะ เขาเลยแต่งชุดอสม
มาเร็วกี่ข้านถอดเนี่ย
ถอดทำไมนอกก็ใส่มืดวันไปเลย เปียงชุด
นั่นดิ
เปียงแฟบ
เสียงน้ำ
อืม
คนไหน
พี่แตนวันไหนกลับกทมคะ แล้วแต่อารมณ์จ้ะ ยังไม่รู้เลย
มีมีงานเออ วันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบเอ็ดงานอะไรอีกงานแต่งก็งานอะไรอีกกินกิน มีนา
แสดงว่าแม่ติดตามนั่นเนี่ย
อืม
งานแต่งน้องแพทไง
ฮะ
น้องแพทลูกพี่จุ๋มอะ
โอ้นั่นแหละงานแต่งน้องเพชรน่ะ แล้วก็งาน
สิบแปดก่อนอย่างนี้สิบแปดก่อน
นั่นแหละดูอยู่วันอาทิตย์อะไรจำไม่ได้ดูไม่กี่
สิบแปดประจวบ
แปดแล้วก็ยี่สิบเอ็ด
ประจวบเลยเนี่ย
อืม
ยี่สิบแปดไปจวบ
จะบอกว่าจำเนื้อเพลงไม่ได้แล้ว
นั่งเครื่องไหมประจวบ
ไปรถ
ไปแล้ว
จำเนื้อเพลงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องซ่อม
เพลง
<laughs> มันไม่ได้ร้องนานเพราะว่าจำไม่ได้
ไม่มีคอนเสิร์ตสักทีเนาะ
เพลงโอ้ย
จำเนื้อเพลงไม่ได้แล้ว
ที่จำไอ้ที่ลืมไปมันมันก็จำได้คือเก่า
ลืม ลืมหมด พี่แตนยังเป็นพิธีกรยังเป็นค่ะ เดี๋ยวยี่สิบกว่าๆนี่ก็เจอกันละ เคยฟังน้องแตนร้องเพลงสากลของ เอ็ม ทู เอ็ม เพราะมากค่ะ ขอบคุณมากจ้ะ
ก็ที่ตามเนี่ยเราเห็น
พี่แตนเวลาท้อให้กำลังใจตัวเองยังไงดีคะ ก็ ท้อ
สู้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 
ก็ให้กำลังใจตัวเองค่ะ คือถ้าเราท้อท้อไปท้อแล้วได้อะไร มันก็ไม่ได้อะไร มันก็ยิ่งแย่ลง
ยิ่งแย่ลง
ก็ ทำทุกอย่างให้มันก็สู้สุดใจค่ะ
สู้ดีกว่า อย่าท้อ
เราจะมัวแต่มานั่งฟูมฟายว่าเอ้ย ไอ้นั่นก็ไม่ได้อย่างเขา ไอ้นี่ก็ไม่ได้อย่างเขา ไม่ได้หรอกชีวิตเนี่ย เต็มที่กับมัน
เราต้องสู้กับมัน
พี่หมวยโชว์ร้องเพลงหน่อยค่ะ
เขาอะไรเงี้ยเขาเขาเขาที่เป็นข่าวว่านี่อะไรเงี้ยเขาแทงเขาที่มาแทงพี่หมวยนั่นน่ะร้องเพลงไม่เข้าคีย์นั่นน่ะเหมือนในข่าวนั่นน่ะใครร้องผิดคีย์เขาจะมาแทงไม่กล้าร้องดอก
<laughs> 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 ไม่เขาเห็นพี่หมวยร้องโคตรเร็วในดวงใจเปล่าเขาติดใจเปล่าอืม
อืมคิดได้ไงร้องเพลงไม่เพราะเขามาแทง
กินไม่เรียกเลยนะ
มาจ้ากินหมดอ่ะ
<laughs> เคยฟังเพลงไหนเหรอ เอ็ม ทู เอ็ม อ่ะจำไม่ได้แล้วคนร้องยังร้องไม่ยังจำไม่ได้เลยร้องเพลงอะไรไป Well I wonder
อืม
could it be when I was dreaming about you baby dreaming ใช่ไหมเพลงนี้ปะไม่รู้อะ
ใช่
<laughs> จำไม่ได้
ล่ะร้องเพลงนั่นน่ะพอพอไม่หันมา
เพลงไหน
เพราะทุกเพลงเนี่ยพวกเพลง
อืมเพลงสดน่ะ
เออ
ลองลองก็แก้มนะ
เออ
ห้องดีทุกเพลงเนี่ยเออลอง
เออ
อืมฟังชอบไปดิ
เห็นพี่หมวยกินมะม่วงแล้วสะดุดตาหลังบ้านยายวนนั่นนานั่งกินทำไมอยากกินด้วยจริงๆดิ่งขึ้นไปเจอรอยมะม่วงจานใหญ่พี่หมวยกินหมดแล้วเอ่
โอ้
ย
เสียงใครจากลูกใครวะน้องใครวะ
หาทางไปที่ไหนอืม
โอ้มะม่วงมะม่วงน้ำดอกไม้พี่หมวยนั้นกินไหวไม่เหลือให้เลย
เป็นเพลงได้เฉยเลย
<laughs>
อะไรวะ
คนรักในเสียงเพลงเนาะ
อะไรก็ไปได้เนี่ย
อืมอะไรก็ไปได้หมด
เพลงลูกทุ่ง
แล้วพี่รู้อย่างชอบไปเลยนะ
อืม
เพลงไม่อยู่
เอาให้ใหญ่โฮนกินท่านอะ
เนี่ยไปแช่ตู้เย็นแข็งเลยเดี๋ยว
ซื้อมาสองอันเมื่อวานให้เจ๊ไปอันนึง
แข็ง
รอให้มันหายแข็งเดี๋ยวแกกลับมาให้ไอ้ข้าวปาดไปแล้วตอนเย็นพอดี มีแต่ของกินใครจะอดกินได้
น่ะ พี่หมวยไม่ยอมหยุดเลยเห็นไหม กินอีกแล้ว
ไม่ยอมหยุดปาก
อันนั้นเรียกอะไรจ๊ะ
แป้งมก
แป้งหมก
พออย่างนั้นน่ะมันอ้วนไม่หยุดไม่สั่งไม่ซ้ำกินไม่หยุดปากเนาะ
แป้งขนมจีนแป้งมก
แป้งขนมเส้นก็ทำแป้งจีเขาเรียกแป้งจ
หอมี
มกปิ้งจีปิ้ง
เมื่อคืนไปตลาดเซวันไปกินแป้งไอ้แนวนั่นน่ะ
แป้ง อืม
แป้งข้าวเหนียวไอ้ไอ้ข้าวเหนียวปิ้งนะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
ที่เขาทาไข่นะโอ้โห
ใส่ไข่
มาถึงบ้านเป็นลม กินไปสามอัน
อืม
สามก้อน ก้อนสิบบาท
ข้าวเหนียวปิ้งใส่ไข่
แอปเปิลพัทยาถามว่า พี่แตนคะ ถ้ามีแต่คนชอบมองว่าเราอ้วนเหมือนตัวตลก บางคนมองก็หัวเราะ ควรทำไงไม่ให้ตัวเองน้อยใจคะ พูดกับมันไปเลยค่ะ บอกว่าคนอ้วนน่ะไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าคนตอแหลน่ะอันตรายค่ะ
อื
เออบอกมันไปเลย
บอกมันไปเลย
มเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมอืม
อืม <chuckles>
ไม่ไม่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครดอกอ้วนน่ะ
เอ ออ้วนก็อ้วนแต่ตัว ไม่ได้ไปอ้วนในตู้กับข้าวบ้านเธอนะ บอกมันไปเลย
กินนะ
อืม
ไม่ใช่เป่าลมจะได้ไม่อ้วน
อืม อืม
นะแม่
บอกเลยแดกไม่ ไม่ได้ดมนะ จะได้ไม่อ้วน
อืม
<laughs> เออ ช่างมันเถอะ
ไม่ได้ไปเบียด
อย่าไปแคร์ค่ะ อย่าไปแคร์
บวชไม่ได้ไปเบียดเบียนใครดอก
เออ เรามีความสุข เราไม่เคย
ไม่ได้หนักหัวใคร
เบียดเบียนใครใช่
อืมเราอยู่แต่เราอ้วนก็เรื่องของเราไม่ได้มาเบียดร้อนไหนกับใคร
อ้วนแล้วไปนั่งบนหัวก็ไม่ว่าได้หนัก
เฉียบ
อืม
<chuckles>
ไม่เบียดเบียนใครอ้วนก็อ้วนอยู่แต่เอง
อ่ะ พี่หมวยบ๊ายบายหน่อย ตากล้องจะไปอาบน้ำแล้ว <laughs>
บ๊ายบายค่ะ